โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะฮะผมกลับมาผม PKK คนเดิมอีกแล้วนะครับผมในวันนี้นะฮะผมก็จะมาสอนนะครับใส่เซตให้กับตัวละครที่มีชื่อว่าอุเอซึกิเคนชินนะครับผมก็เป็นตัวละครหนึ่งที่ต้องบอกว่ามีความโกงอย่างแน่นอนนะครับซึ่งหลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักกันดีเนาะว่าตอนนี้มันโกงยังไงนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมจะลองใส่ให้ดูครับว่าเซตที่ผมใส่กับอุเอซึกิเคนชินเนี่ยจะเป็นเซตไหนเนาะมา เล่นเป็นคอมยากไปเลยนะครับผมเนาะเป็นการท้าทายนะครับ อ่ะก็มาดูกันดีกว่าเดี๋ยวเอาสักด่านหนึ่งแล้วกันเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ เดี๋ยวจะทดสอบมาดูว่ามีความโหดยังไงบ้าง <laughs> ใส่เซตไหนบ้างนะที่เหมาะสมอันนี้คือเป็นเซตที่ผมตั้งขึ้นเองนะครับผมเนาะอ่ะเดี๋ยวมาไล่กันก่อนครับตัวละครอุเอซึกิเคนชินนี่ครับเป็นตัวละครธาตุอ่าน้ำแข็งเนาะก็แน่นอนครับว่าโจมตีศัตรูนะครับจะติดน้ำแข็งนั่นเองเนาะก็คือแบบต้องใส่ไอเทมที่มีธาตุกำกับด้วยนะครับถึงจะติดน้ำแข็งเนาะอ่ะมาดูกันที่ skill แรกครับผม skill แรกก็เป็น skill เขาเรียกว่าเป็นการ ใช้เรียกว่าตีลังกาเนาะใช้คลื่นน้ำแข็งเนี่ยไปทางด้านหน้าเนาะซึ่งท่านี้โดนศัตรูเนี่ยว่าจะเป็นบงเป็นบอสนะครับโดนนี่คือตีลังกาหมดนะผม <laughs> เป็นท่าที่โดนขัดเนี่ยเออเป็นท่าขัดศัตรูในวันนี้เนาะก็คือแรงอยู่นะ กระโดดเอาเรียกว่ากระโดดไป <laughs> เออแหละกระโดดเอาปล่อยน้ำแข็งนะไปทางด้านหน้าเองเนี่ยผมเนาะก็เป็นคิดว่าเป็นการฟันนะผมว่าเป็นการฟันนั่นแหละเออฟันฟันดิเออเป็นการฟัน อ่าคลื่นน้ำแข็งเนาะไปทางด้านหน้านั่นเองนะครับผมเนาะโอเค skill ที่สองนี่ท่านี้ทีเด็ดเลยท่านี้มันโกงยังไงท่านี้นะครับคือ ศัตรูเนี่ยโดนนี่คือจุกนะครับคือชะงัก stun เลยแหละนะครับเจอผมเจอบ่อยมากในศึกชิง <laughs> เจอท่านี้แหละ คือไม่ว่าจะเป็นบอสนะครับโอ้โหเรียบร้อยครับท่านี้โกงนะครับ <laughs> ได้สามจังหวะเนาะ level max นะครับเนาะตามเลเวลเลยนะครับต่อไปครับ skill ที่สามนี่ level max ก็คือจะยิ่งเลเวลสูงเนี่ยก็จะแบบตีเร็วขึ้นเออนานขึ้นเนาะเป็นการฟันรัวๆนะท่านี้คือแบบอย่างที่บอกแล้วตัวละครอุเอซึกิเคนชินเนี่ยเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเร็วนะครับอ่าเร็วหมายถึงว่า skill อะไรแต่มันปุ๊บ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  <laughs> เร็วจริงนะครับอ่ามาดูก็ skill ที่สี่ครับ skill ที่สี่เป็นการเป็นการแบบว่ากะระยะนะเป็นการฟันแหละ ต้องรอศัตรูฟันมาแล้วก็จะใช้คือต้องรอศัตรูง้างมาฟันปุ๊บเรากะระยะได้คือมันจะแบบฟัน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 แบบ หนึ่งสองสามอะไรอย่างเงี้ยเนาะเออนะครับเป็นจังหวะจังหวะไปฟันปุ๊บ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 นะครับอ่าถ้านี่ผมไม่ค่อยได้ใช้นะมันค่อนข้างที่จะแบบ จะยังไง <laughs> ใช้ค่อนข้างยากอ่ะเอาง่ายอ่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ มา skill นี้นะครับ skill ที่ห้านะครับผมเป็น skill ปล่อยน้ำแข็งนะคือน้ำแข็งเนี่ยซึ่งท่านี้เนี่ยยิ่ง level max เอ้ยไม่ใช่สิ มันไม่มีเลเวลเนาะ skill เนี่ยคือโดนศัตรูโดนคือเหมือนกับโดนแช่เนาะอ่าก็ถือว่าแรงนะแรงแรงมากนะครับท่านี้ผมใช้บ่อยมากท่านี้นะครับ แล้วก็ท่าสุดท้ายนี่คือทีเด็ดเลยนะครับท่านี้เนี่ยเป็นท่าวิ่งนะครับท่านี้เนี่ย ข้อดีนะครับผมก็คือว่ามันจะ <laughs> เป็นการโจมตีที่ค่อนข้างเร็วนะครับอ่าคล่องตัวยิ่งอย่างอย่างคือถ้าเราใส่ไอเทมเข้าไปอีกมันจะเพิ่มความโกงขึ้นไปอีกนะครับต้องบอกว่าโอ้ยเรียกว่าโกงอ่ะเอาง่ายฆ่าบอสได้ประมาณไม่ถึงห้าวินะครับน่าจะล่มเลยแหละนะครับ <laughs> เร็วมากนะฆ่าไปเดียวตายอ่ะเอาง่าย มาเดี๋ยวผมลองให้ดูแล้วกันเดี๋ยวเราเป็นท่าอะไรวะอันนี้แล้วกัน เออเอาท่าแรกก่อนเอาท่านี้แหละอ่า อ่าอาวุธนะครับผมอ่าก็ไล่กันเลยชิ้นแรกยังไม่มีคุณสมบัติเนาะย้ำนะครับชิ้นแรกทุกตัวละครเนี่ยจะมีคุณสมบัติไอเทมที่คล้ายคล้ายเหมือนเหมือนกันหมดเลยแหละอ่าแต่ว่า บางตัวก็อาจจะแบบอยู่คนละตำแหน่งเนาะอ่าก็ชิ้นแรกก็ยังไม่มีคุณสมบัติเนาะชิ้นที่สองอ่าโจมตีอ่าได้เกียรติทำให้ตายเยอะขึ้นนะครับผมเนาะอ่าชิ้นที่สาม นี่อันนี้คือ ธาตุน้ำแข็งนะครับผมเนาะหลายคนจะไม่รู้นะครับว่ามีผลยังไงกับศัตรูก็คือเวลาโจมตีศัตรูเนี่ยจะแช่แข็งศัตรูในช่วงระยะหนึ่งเนาะซึ่งมันดีมากโดนแบบโอ้โหเหมือนโดน stun แหละครับแต่ว่าช่วงวิหนึ่งน่าจะประมาณศูนย์ ประมาณเสี้ยววิอ่าเสี้ยววิแต่ก็ยังดีนะเป็นการหยุดชะงักศัตรูเป็นการแช่ศัตรูในช่วงขณะหนึ่งเนาะทำให้ศัตรูโจมตีเรายากขึ้นนะครับอ่า อันนี้ก็อ่าชิ้นที่สามคุณสมบัติของชิ้นที่สามก็คือจะแช่แข็งศัตรูนั่นเองนะครับผมเนาะอ่าก็ถือว่าโกงมากนะครับก็เป็นเนาะเป็นตาด่าตามมีจะมีท่าเห็นไหมทางกับที่อาวุธนะครับผมเนาะอ่าต่อไปชิ้นที่สี่ครับคุณสมบัติก็คือจะ โจมตีติด critical อ่าก็ประมาณนี้ชิ้นที่ห้าครับก็ได้เกียรติทำให้ตายเยอะขึ้นเนาะอ่าแตกต่างกับชิ้นที่สองยังไงก็ความแรง <laughs> ความแรงนะครับอ่าต่อไปครับชิ้นที่เอ่อชิ้นที่หกนะครับเป็นดาบน้ำแข็งเนาะถ้าเราแบบว่าโจมตีจะเห็นเป็น ไม่ถอดฝักเนาะอันนี้ดาบน้ำแข็งมันอยู่ในฝักก็เลยมองไม่เห็นออร่านะ <laughs> อ่าตอนนี้ก็คือโจมตีติดออร่าน้ำแข็งเหมือนกันนะครับก็คล้ายๆกับชิ้นที่สามเลยนะครับแต่ว่ามันจะแรงกว่าเนาะอ่านะครับชิ้นสุดท้ายชิ้นเจ็ดเอ้ยชิ้นที่เจ็ดดิชิ้นที่เจ็ดนะครับก็โจมตีติด critical สูงขึ้นนะครับตอนนี้ก็แรงเหมือนกันเป็นช่อดอกไม้เนาะอ่าเหมือนจะเอาไปให้ใครสักใคร <laughs> ดอกอะไรเนี่ยดอกผมก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ต่อไปครับสุดท้ายคือเป็นอาวุธที่ไม่มีธาตุอ่าไม่มีธาตุนะครับแต่ว่า เขาเรียกว่าอ่าคุณสมบัติก็คือได้ combo hit มันจะครอง combo hit ได้ได้อ่านานขึ้นเนาะเวลาโจมตีอะไรอย่างงี้นะครับอ่าก็ไว้ใส่ combo กับพวกเอ่อเกเอ่อเซต combo hit นะครับอ่าจะดีมากแต่ว่าข้อดีของชิ้นสุดท้ายก็คือมันแรงไง <laughs> damage มันแรงคือเป็นอาวุธที่โหดที่สุดในตัวละครนั้นๆเนาะอ่าก็คือเป็นอาวุธที่ top สุดในตัวละครนั้นๆแหละอ่าชิ้นที่แปดนะครับ ประมาณนี้เลยอ่ะ ก็อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันที่อ่านี่อันนี้เอ้ยเดี๋ยวเครื่องประดับเครื่องประดับนะมีหมดสามชิ้นก็คือชิ้นแรกเนี่ยก็จะข้อดีคุณสมบัติก็คือจะบล็อกศัตรูง่ายขึ้นเนาะอ่าชิ้นที่สองนะครับก็จะได้เกรดทำให้ตายเยอะขึ้นเมื่อโดนศัตรูโจมตีนะครับอ่าตัวปกติมันก็ลดเวลาโดนศัตรูโจมตีมันก็จะเลื่อนลดใช่ไหมอ่าตอนนี้ก็คือจะโอ้ไม่ใช่สิจะได้เกียรติทำให้ตายด้วยเนาะเวลาโดนศัตรูโจมตีแต่ตัวนี้คือใส่ปุ๊บก็จะแบบ ได้เยอะขึ้นเพิ่มขึ้นอีกนะครับอ่าคูณสองเลยนะครับตัวนี้ก็ทำให้เราแข็งขึ้นเนาะเล่นคอมง่ายจะดูง่ายนะหมายถึงว่ามันจะดูออกง่ายเพราะว่าศัตรูฟันไม่ค่อยฟันไม่ค่อยสะดุ้งนะอ่าเพราะว่าเราเกาะเยอะนะแข็งฟันก็ไม่ค่อยเข้าแหละถึกนะครับอ่า อ่าเดี๋ยวมาดูกันอาวุธกันดีกว่าไอเทมกันดีกว่าไอเทมที่เหมาะกับเวสกิเคนชินเนี่ยผมแนะนำว่าควรจะเป็นไอเทมที่เพิ่มความเร็วนะซึ่งหลายคนจะสงสัยว่ามันมันมีผลด้วยเหรอเนี่ยครับผมคัมภีร์ตัวนี้นะครับก็คือจะทำให้ตัวละครเราวิ่งเร็วขึ้นเนาะซึ่งนะครับมันมีผลตอนแรกผมแต่ก่อนบอกว่าไม่มีผลต่อ skill ใช่ไหมมันมีผลต่อ skill ด้วยก็คือเนี่ยครับผมเรามาใส่กับ skill นี้เนี่ยเนี่ยนะ นี่ครับ skill ที่อ่าหกเนี่ย ตัวละครเวสกิชินจะวิ่งเร็วขึ้นเพิ่มขึ้นอีกระดับหนึ่งเนาะก็คือมันจะเร็วขึ้นเนี่ยการโจมตีมันจะคล่องขึ้นนะซึ่งมันมีผลกับคัมภีร์ด้วยนะอันนี้เพื่อนไม่เชื่อผมก็ลองเอาไปทดสอบมาดูนะคือมันเร็วขึ้นจริงๆนะผมเนาะก็คือทำให้ skill ที่หกเนี่ยมันแบบเขาเรียกว่าไง skill หกมันจะแบบคล่องตัวขึ้นแหละเออคล่องตัวขึ้นเวลากดโยกหมุนไปหมุนมาเนี่ยมันจะแบบโอ้เร็วเร็วเร็วอะเร็วอะ ประมาณนี้เนาะแล้วก็ต่อไปที่แนะนำก็คือนี่ครับเป็น damage คูณด้วย หนึ่งจุดห้า เนาะโจมตีศัตรูนะครับจะ damage มันจะคูณด้วย หนึ่งจุดห้า คือคูณขึ้นเรื่อยๆแหละยิ่งโจมตีต่อเนื่องยิ่งดีเพราะว่าตัวละคร อุเอซึกิ เคนชินเนี่ยผมบอกไปว่าเป็นตัวละครที่ใช้ skill ค่อนข้างเร็วนะครับมันก็เหมาะที่จะใส่คัมภีร์ตัวนี้เข้าไปเนาะแต่ว่าข้อเสียของคัมภีร์ชิ้นนี้ก็คือโดน damage ศัตรูสามเท่าเออนะครับนี่ ต่อไปครับก็เป็น อ่าหน้ากากปีศาจสีแดงนะครับตัวนี้ก็คือบางคนบอกใส่ไปเพื่ออะไรนะครับอันนี้ก็จะใส่ไปเพื่อให้ ทำให้ตายมันแรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่านั้นเองนะผมเนาะก็คือใส่เข้าไปเลยนะครับอ่าทำให้ตายแรงขึ้นแหละ แล้วก็ต่อไปครับก็เป็น เอ่อเดี๋ยวนะ เดี๋ยวผมหาอ๋อครับต่อไปก็เป็นตัวนี้อ่ากระจกนะผมเนาะ กระจกตัวนี้หลายคนไม่รู้คุณสมบัติเนาะคุณสมบัติจริงๆของกระจกก็คือนะครับมันจะดึงเอาความแรงของอาวุธที่โหดที่สุดในโกดังของเราเนี่ย มาสวมใส่ให้แก่อาวุธที่เราใส่ปัจจุบันเนาะก็หมายถึงว่าอ่าบางคนสงสัยก็คืออ่าสมมติ สมมติว่าในโกดังผมนะครับผมมีอาวุธที่แรงที่สุดก็คือพันสามใช่ไหมอ่าแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนรู้สึกว่าเออเราไม่ต้องการความแรงเราต้องการแค่คุณสมบัติ item เราก็ต้องอ่าแน่นอนเราต้องใส่กระจกเนาะเนี่ยใช่ป่ะสมมติผมใส่ชิ้นแรกอ่ะเห็นไหมอ่าปกติถ้าเราใส่ใส่ชิ้นแรกใช่ไหมพลังโจมตีมันต้องลดใช่ไหมครับอ่าถ้าเราไม่ใส่กระจกเนี่ยมันลดแน่นอนครับผมเห็นไหมน่าเห็นไหมโอ้ลดลงลดลดโคตรเยอะเลยเนี่ยบางคนเอาทำไมถึงลดล่ะครับพี่เพราะว่าลดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเพราะว่าเราใส่ของใครมาไงมันลดเพราะว่าเราไม่เราถอดกระจกไงเออนะครับกระจกเนี่ยมันอย่างที่ผมบอกไปแหละว่ามันจะดึง ความแรงของอาวุธที่โหดที่สุดในโกดังของเราเนาะเนี่ยเช่นเราผมมีชิ้นที่สามเออชิ้นที่แปดที่โหดที่สุดใช่ไหมมันก็จะเอาความแรงของชิ้นที่แปดเนี่ยมาสวมใส่ให้แก่อาวุธให้ให้แก่ชิ้นที่หนึ่งเนาะอ่าก็คือประมาณนี้เนาะไอ้เพราะว่ามันดียังไงก็ได้แหละครับเปรียบพวกแบบบางทีบางคนนะครับชอบใส่อาวุธที่เป็นธาตุอย่างนี้เนาะเออแล้วแบบว่าเฮ้ย แต่ว่าเราเรามัน damage มันไม่แรงนะครับเออแต่ว่าเราเราเวลาเราใช้พวก item ธาตุเนี่ยมันเท่มันมีออร่านะครับก็แนะนำว่าถ้าเราอยากใส่แก้เอออยากทำแบบว่าเอออยากได้ความแรงไปด้วยแล้วก็ได้ไอ้คุณสมบัติไปด้วยก็แนะนำให้ใส่กระจกเข้าไปเนาะก็เป็นการเรียกว่าเป็น <laughs> กลโกงนะครับเออทำให้เราเล่นอะไรไงมันทำให้เราแบบใช้อาวุธธาตุก็ได้ความแรงก็ได้ด้วยนะผมเนี่ยครับแม่พอใส่กระจกปุ๊บพลังโจมตีก็เพิ่มขึ้นละก็คือนะครับดึงเอาความแรงของอาวุธที่โหดที่สุดในโกดังนั่นเองมาสวมใส่ให้แก่อาวุธที่เราสวมใส่ปัจจุบันนั่นเองเนี่ยผมประมาณนี้เลยเนี่ยก็คือดีมากอ่าเนี่ยเหมาะสมกันเลยเพราะว่าเวซีเดี๋ยวพวกแหละเวซีเคนชินเนี่ยควรจะต้องใส่ item ที่เป็นธาตุพวกนี้นะเนี่ยพวกเนี้ยเห็นไหมอ่าแนะนำเลยคนใส่เพื่อนจะใส่ชิ้นที่สามก็ได้หรือว่าชิ้นที่หกก็ได้เนาะก็คือโจมตีตูจะโดนแช่เนาะเนี่ยถือว่าโกงมากอ่ะ โอเคอันนี้ก็อ่าโอเคประมาณนี้อ่ะต่อไปครับผมนี่ ทีเด็ดเลยนะหลายคนไม่รู้คือนี่ครับไอตัวเหล็กกล้านะครับตัวนี้เนี่ยก็คือมันจะมีคุณสมบัติก็คือ สถานะของอาวุธของเราเนี่ยเลเวลของอาวุธของเราเนี่ยจะเป็น level max เนาะก็คือเมื่อเราโจมตีศัตรูอยู่ในเกมเนาะก็หมายถึงว่าอ่ะ เนี่ยให้เมื่อสังเกตเมาส์ผมนะเนี่ยนี่คือ level max เนาะถ้าเกิดว่าคือบางคนผมเชื่อว่าหลายคนเนี่ยเลเวลอาวุธเนี่ยคงจะ max ค่อนข้างยากเนาะคือมันต้องเล่นบ่อยมากนะถึงจะ max เนาะซึ่งถ้าเราใส่ไอตัวเนี่ยเข้าไปนะผมเนี่ยไอตัวเลก้าไปปุ๊บเนี่ย ไอตัวเลเวลของอาวุธของเราเนี่ยมันจะมีสถานะเป็น level max เนาะเมื่อเราอยู่ในเกมเนาะไม่ใช่ว่าใส่ปุ๊บมันจะ max ให้หน้าจอนะไม่ใช่นะครับคือมันจะไปแสดงผลอีกทีคือในเกมนั่นเองนะผมเนาะก็คือทำให้ อ่าเขาเรียกว่าเลเวลของอาวุธเรามัน full มัน max นะครับพลังโจมตีก็จะเพิ่มขึ้นนะครับประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือเป็นคุณสมบัติของเกล็กก้าเองนะมาประมาณนี้แหละอ่ะมาลองกันดีกว่าครับ เนี่ย มาดูว่า อุเอซึกิมันโกงไงคือผมบอกเลยว่าเอาจริง เซตนี้เนี่ยก็คือใส่ไปเลยทาง damage เออเอียงเอียงไปทาง damage เนาะไม่ได้แบบว่าไม่ได้แบบใส่คีไม่นำให้ใส่คีนะเพราะว่าเซตคีเนี่ยไม่เหมาะกับ อุเอซึกิชินนะเพราะว่ารู้สึกว่า ใส่ใช้ skill มันไม่ติดคีนะอ่าเออเต็มภาคสองเนี่ยไม่ติดคีเนาะเพื่อนๆน่าจะรู้รู้เลยนะว่าติดคีเป็นยังไงก็คือเป็นแสงจ้าๆแหละ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าเวลามันโกงไงผมเนี่ย เวลาเราใช้ skill เนี่ยมันคือเนี่ยความโกงเนี่ยครับเนี่ย คือโดนแค่เนี่ยคือแบบว่าไงขยับไม่ได้เลยมันเลย ลำบากหน่อยนี่ครับนี่ครับนี่ครับนิ้วนี่ครับโอ้โหดูดิดูครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับ โดนอย่างเงี้ยคือแบบโอ้โห เอาง่ายว่าจริงๆอะถ้าเป็นบอสแบบตัวเดียวก็ร่วงละอ่าเดี๋ยวเราเก็บเรื่องกันไปเลย คือโกงมากนะครับ เนี่ยท่านี้เนี่ย และอีกท่าหนึ่งมาดูนะผมเนาะอ่าเดี๋ยวเราดูมาไหม เนี่ยปุ๊บเนี่ยโดนเนี่ยคือเนี่ยครับเห็นไหม สะดุ้งเออคือเรียกว่าโดน stun เนี่ยผมเนาะชะงักอะไรเนี่ยเห็นไหมเนี่ยแล้วอย่างคืออาวุธเนาะเดี๋ยวคนสงสัยว่าทำไมต้องใส่อาวุธธาตุด้วยเนี่ยเวลาเราโจมตีศัตรูนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวได้ไหมโอ้ยมันโดนขัดมา เนี่ยเห็นไหมเวลาโจมตีศัตรูศัตรูจะโดนแช่ไหมเนี่ยครับก็คือมันทำให้ศัตรูโดนแบบชะงักแหละเออเวลาเราโจมตีมันจะง่ายขึ้นนะอ่าโดนศัตรูมันโดนขัดนั่นแหละนะครับ เว้ย ถ้าไม่ตายก็แรงขึ้นด้วยเนาะอันนี้ก็เป็นผลของไอ้หน้ากากปีศาจสีแดงเนาะเนี่ยครับ หายนะโอ้โหแรง ไปโอเคเราวิ่งดีกว่าครับผม เดี๋ยวเก็บเรื่องก่อนอันนี้เป็นคอมยากเนาะอันนี้นี่คอมยากสุดนะครับเนี่ยคือโอ้โหโดนแบบว่าฆ่าไปตายเอาง่ายเออนะครับ เดี๋ยวลองผมจะลองแบบว่าบอสใกล้ๆดูจะตายไหมนะครับ นี่จะเป็นเซตที่ไหนวะตัวนี้ไงเนี่ย มาดิมาดิมา เนียบเนียบนี่ใช้แค่นี้ผมนี่นี่นี่โอ้หาย คือแค่นี้ก็ไม่รอดแล้วนะครับผมโอ้โหคือโกงมาก อ่าแล้วอย่างคือเปลี่ยนเวลาเราใช้ skill สามเหลี่ยมวิ่งเร็วขึ้นเห็นไหมเดี๋ยวไปลองลองด่านใหม่แล้วกัน อ่าคือวิ่งเร็วขึ้นจริงนะครับเอาจริงแล้วก็อย่างคือบางคนบอกเอ้าถ้าเกิดว่าเราใส่ combo กับ ไอ้พวกอ่าถ้าเราเปิดเกียร์ไฟแหละมันจะเร็วขึ้นเร็วขึ้นอีกนะครับจะเร็วขึ้นอีกรู้สึกว่าจะพิ้วขึ้นกว่านี้เดิมอีกนะครับอันนี้เป็นผลของทั้งคัมภีร์ทั้งทั้งเกียร์ไฟด้วยนะครับผมเนาะอ่าลองดู เล่นคอมยากโชว์เลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะผมเนาะอ่าก็อ่าเดี๋ยวก่อนจะอ่ะเดี๋ยวลองความเร็วให้ดูก่อนแล้วกันว่าจะวิ่งเร็วแค่ไหนนะผมเนาะ เป็นมุซาชิแล้วกันเดี๋ยวด่านไหนดีวะ ด่านที่มันไกลๆหน่อยครับผมอ่าด่าน อ่าเดี๋ยวนี้แล้วกัน มาดูนะครับว่าวิ่งเร็วขึ้นไหมมันจะคล่องตัวขึ้นนะครับอ่าเดี๋ยวผมจะลอง ลองใส่เกจไฟแล้วก็อ่าเดี๋ยวดูนะผมมา เอ่อแล้วถอดกระจกออกนะครับแล้วก็ใส่เกจไฟเข้าไปก็คือใส่ให้มันใช้เกจไฟแล้วต้นเกมแล้วนี่แล้วก็ใส่เหล็กเก้าออกไป เดี๋ยวผมจะลอง combo ให้ดูนะครับว่าเวลาเราเปิดเกจไฟนะครับแล้วก็ใส่คัมภีร์ด้วยเนี่ยแล้วก็ใช้ skill ที่หกมันจะเป็นยังไงคือมันจะแบบเอาง่ายคือมันจะพลิ้วนะครับเหมาะฆ่าแป๊บเดียวตายประมาณนั้นนะครับ อ่าเพื่อต้องลองกันดูนะครับบางคนอาจจะไม่รู้นะว่านั่นแหละที่จริงถามว่าจริงผมทำไมผมถึงออกมาพูดถึงเซต item ต่างๆเพราะว่าบางคนเขาอาจจะใส่ไม่ค่อยเป็นเนาะ combo ไม่ค่อยได้นะครับก็เดี๋ยวผมมาไกด์ให้เล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับมา ดูนะครับนี่ดูดูความเร็วนะครับเนี่ยวิ่งเร็วขึ้นจริงครับเนี่ยเนี่ยครับ อันนี้ดูเพื่อนสังเกตนะเดี๋ยวไม่เปิดเกียร์ไฟดูนะผมเดี๋ยวไม่เปิดไฟปุ๊บดูครับปุ๊บเห็นไหม มันจะเร็วมันจะพิ้วขึ้นเห็นไหมอ่าเนี่ยครับ พิ้วขึ้นเล็กน้อยนะไม่ใช่ว่าแบบพิ้วจนแบบว่าเวอร์ไปแต่มันก็เร็วแล้วนี่ดิเนี่ยครับ เร็วขึ้นนะครับเห็นไหมเนี่ยเนี่ยเวลาเราหมุนเนี่ยเห็นไหม ลงไปไหมมา เร็วขึ้นนะครับเนี่ยครับ เนี่ยครับ เวลาโจมตีศัตรูอะไรเงี้ยมันก็จะแบบ <laughs> อลังการหน่อยเนี่ยครับเร็วมากนะครับเนี่ยครับ และอย่างคือเวลาเราเปิดเกียร์ไฟสามนะครับผมอย่าลืมนะว่ามัน damage มันแรงขึ้นด้วยนะครับอันนี้ก็ผลของเทียนไขแหละ <laughs> เนี่ยครับเห็นไหม เนี่ยครับเร็วขึ้นนะครับเห็นไหม เร็วขึ้นก็ได้บีนะครับโอ้ มาดิมาดิมาดิ นะครับเกียร์ไฟก็ คือจริงมันก็ดูยากเนาะจริงแล้วที่ผมได้ลองแล้วเนี่ยรู้สึกว่ามันก็พลิ้วขึ้นจริงๆแหละนะครับอ่า แต่ถ้าถามว่าระหว่างใส่คำถ้าเราใส่คัมภีร์มาก็เหมือนเราเปิดเกียร์ไฟแหละเออเนี่ยมันเร็วนะครับเห็นไหมครับเนี่ย เนี่ยครับ อ่าดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอดให้ดูเนาะ อ่าเดี๋ยวลองลองถอดให้เพื่อนดูก่อนแล้วกัน <laughs> ว่าจะวิ่งเร็วขึ้นไหม เดี๋ยวผมถอดคัมภีร์แล้วกัน อ่าลองลองดู ถ้าถอดคัมภีร์ปุ๊บเนี่ยครับเราดูว่ามันจะวิ่งช้าไหมเนี่ยมันก็จะแบบไม่คล่องตัวนะครับอ่า เดี๋ยวผมจะลองลองแบบว่าเปิด อ่าใช่ไหมใส่ใส่เซต damage ฆ่าบอสนะครับอ่า ดูนะผมมา ดูนะครับ เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่ครับ นี่คือคือนี่คือช้าจริงเนาะถ้าเกิดว่ามันสังเกตดีไหมโอ้โหเนี่ย ช้าจริงครับเห็นไหมเนี่ยนี่ครับผมนี่ครับนี่คือการที่เราไม่ใส่คัมภีร์นะครับเห็นไหมการโจมตีมันก็จะเชื่องช้ามันจะไม่พลิ้วนะครับเห็นไหมแล้วเปิดไปปุ๊บมาดูครับผมเปลี่ยนไปปุ๊บเห็นไหมนะ ก็เหมือนกับเราใช้อะไรวะ มันก็เหมือนกับเราใช้คัมภีร์เลยนะครับเห็นไหมเร็วเหมือนกันเลยเห็นไหมนี่ครับ อ่าเดี๋ยวผมจะลอง เดี๋ยวลองใส่เซต damage เนาะอันนี้เมื่อกี้นี่คือผมแนะนำให้ใส่เป็นเซตมาตรฐานนะก็คือเซตแบบว่าเหมาะสมแหละนะครับอ่า อ่า
全ては夢のうち。
เดี๋ยวลองลองกับตัวที่แบบว่าเจอบอสโหดๆเนี่ยก็สู้ได้นะผมเนาะอ่าเจออ่ะ มุซาชิอ่ะมุซาชิแล้วกันบางคนบอกมุซาชิมันโกงนะครับลองดูลองดูนะครับ อ่ะเดี๋ยวรับแป๊บนึงนะครับผมอ่านี่ อ่าเดี๋ยวรับถอดก่อนถอดก่อน ใส่คัมภีร์ใส่กระจกนะผมเนาะอ่าก็ตามนี้เลย อันนี้นี่คือจะเป็นเซตเขาเรียกว่าก็เป็นเซต damage นะครับแนะนำไปใส่เซต damage เนาะอุเซชินชินนะครับอ่านี่ นี่คือนี่คือเซตของมาตรฐานนะแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนเนี่ยต้องการใส่ที่จะฆ่าบอสภายในชั่วพริบตานะครับผมเอ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้ใส่ไอ้เทียนนี่หว่าเดี๋ยวนะ ลืมใส่ <laughs> เอ่ออะไรวะที่ผมต้องลืมใส่วะนะ damage กูหนึ่งจุดห้าป่ะที่ลืมใส่อะโอ้แต่ถ้าไปตายแรงขึ้น เอ้าเดี๋ยวนะอันนึงผมต้องใส่อะไรวะ เทียนไขแล้วก็อะไรวะอ๋อคัมภีร์วิ่งเร็วโอ้ยว่าละอ่านี่อันนี้ก็จะเป็นเซต เอ่อมาตรฐานเนาะก็คือนี่ครับอันนี้ก็ดึงเอาศักยภาพของอาวุธอ่าออกมานะครับแรงที่สุดออกมาแล้วก็ damage แรงขึ้น หนึ่งจุดห้า เท่าพันธะตายแรงขึ้นแล้วก็เลก้าก็เป็นเขาเรียกว่าเป็น เลเวลสถานะของอาวุธเราจะเป็น level max นั่นเองนะครับก็คือโจมพลังโจมตีของอาวุธเราจะแรงขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับมีผล skill ด้วยนะครับอ่า ก็นี่คือเซตถ้าเกิดว่าเพื่อนนะครับต้องการนะครับที่จะต้องฆ่าบอสแบบรวดเร็วเลยอ่าก็แนะนำว่า ถอดเป็นเอ่อเขาเรียกว่าตัวนี้ออกนะครับผมเนาะ อะไรวะถอดเป็นอันนี้ออกแล้วกันนี่ แล้วก็ใส่เป็นตัวเทียนไขเข้าไปนะผมเนาะนี่ครับผม อ่าก็ดีแล้วก็ถอดตัวนี้ออกแล้วกันนี่ปึ๊บ คือไอตัว level max เนี่ยถอดเลยเนี่ยอันนี้จะเป็นเซตที่ไว้สำหรับอ่าฆ่าบอสโดยเฉพาะนะผมเนาะอ่าแล้วก็ เดี๋ยวนะมันมีอีกอันนึง เอ่อนี่ตัวนี้คือไอ้ปลอกแขนนี่เมื่อเราเลือดเรา low นะครับถ้าไม่ตายของเราจะแรงขึ้นเนาะคือมันจะเปิดเกจไฟแหละแต่ว่าคนว่าเอ้าแล้วถ้าเกิดว่าเราเปิดเกจไฟเลยปุ๊บมันก็ซ้ำกับตัวนี้สิหมายถึงว่ามันจะแบบมันจะทับกันไหมไม่ทับนะคือพลังพลังโจมตีมันแรงขึ้นอยู่แล้วคือมันจะทับกันไม่ได้คือมันเหมือนจะทับกันแหละเออเพราะว่าไอ้ตัวนี้ก็เปิดเกจไฟขั้นแรกไงไอ้ตัวนี้ก็เปิดเกจไฟสามไงเวลาเราเลื่อน low ใช่ไหมตัวนี้มันก็จะแสดงผลนะครับไอ้ตัวนี้คือ เขาเรียกว่าไง เชื่อผมเถอะว่ามันแสดงมันมีผลแน่นอนนะครับคือผมลองแล้วนะครับมีผลแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้จะเป็นเซตที่สำหรับฆ่าบอสภายในชุดเดียวนะครับอ่าเรามาดูดูว่ามันมันแรงยังไงเอามาดูนะครับ คือเจอบอสอะไรอย่างงี้ครับแบบว่าเพื่อนแบบเจอบอสแบบว่าไงแบบเล่นด่านนึงอ่ะอยากเอาไว้เอาไว้ไว้ใช้ช่วงสุดท้ายดีกว่าเจอบอสค่อยใช้นะครับแต่ว่าจะใช้เล่นนะ เซตนี้ไม่อยากให้ใช้เล่นครับหมายถึงว่าเอาไว้ใช้กับบอสนะ ดูนะผมเนาะ มา มาลองดูนะว่ามันจะเก็บกี่วิมาดิลงมา มาดูนะผม เตียบ มันจะรวยแรงไหมนี่ครับ เรากดสี่เหลี่ยมแช่เนี่ยมันก็ถือว่าแรงแล้วนะผมเนาะนี่ครับอันนี้คอมยากนะ นี่ครับ เกือบตาย <laughs> เกือบจะตายนะผมเนาะอ่ะ อันนี้เป็นคอมยากนะ แต่ว่าก็แรงอยู่ถ้าเกิดว่าไม่ตายก็เราก็ซ้ำด้วยนี่นะผมเนาะอ่า นี่ครับปึ๊บลงแน่นอนคือถ้าไม่ตายนี่ไม่ต้องห่วงแรงแน่นอนครับผมเมื่อกี้เป็นการโจมตีปกตินะให้เพื่อนดูว่ามันแรงแค่ไหนเนาะอ่าก็ถือว่าแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับอ่า โอเค แต่ไม่ต้องห่วงครับถ้าเกิดว่าเราเพื่อนใช้ท่าไม่ตายเนี่ยผมว่าโอ้โหแป๊บเดียวตายเอาจริงอ่าแล้วผมจะลองใช้ท่าไม่ตายดูนะ เดี๋ยวผมลองให้เพื่อนดูนะครับผมเนาะว่าเป็นยังไง เมื่อกี้เนี่ยเป็นการแค่โจมตีปกตินะผมเนาะอ่าเดี๋ยวมาลอง ใช้ท่าไม้ตายดูนะว่ามันจะแรงแค่ไหนนะซึ่งผมมองว่าท่าไม้ตายน่าจะแรงกว่านะเพราะว่ามันได้ทั้งปลอกแขนแดงพลังโจมตีเอ้ยท่าไม้ตายแรงขึ้นนะครับแล้วก็ได้ทั้งคัมภีร์อีกแล้วก็ไอตัวหน้ากากปีศาจสีแดงอีกนะครับ เออมันก็แรงขึ้นอีกนะครับ เดี๋ยวลองดูนะ มา อันนี้เป็นการทดสอบเพื่อนดูเฉยๆนะครับมาดูครับผมมา มา ผมต้องให้มุสชิโจมตีนะมันจะนี่หน่อยเออนะลองลอง มันจะหายไหมชุดเดียว เราต้องตีก่อนนะ อ่ะลองดู จะตายไหมปึ๊บ อันนี้คือใส่ฟูนะครับ อุ้ยเกือบตายแต่ว่าก็รุนแรงอยู่นะ แรงอยู่นะเนี่ยแล้วก็เวลาเราใช้ปุ๊บเราก็ซ้ำได้แล้วเนี่ยครับผมเนี่ย ก็น่าจะเอาอยู่นะครับเนี่ย ใช้ได้สองทีเลย ก็ไม่น่ารอดอ่ะผมว่า <laughs> เออแต่ว่าอู้แรงมากทำให้ตายคือแรงมากนะครับคือโคตรแรงเลย โดนว่าทำมันไม่ต้องห่วงครับอันนี้คือคอมยากถ้าเกิดว่าเป็นคอมง่ายเล่นศึกชิงอะไรเงี้ยผมบอกเลยว่า คุณจะโกงมากนะครับอ่าบางคนบอกเอาไปแบกศึกชิงได้ได้นะครับแบกแบกได้แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยผมเนาะแบกได้แน่นอนนะครับอ่า คือ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ลองหมดเลยเนาะ แล้วก็บางคนแบบเจอด่านอะไรเดี๋ยวผมมันเจอ เดี๋ยวนะ เพราะว่าแต่ละด่านมันจะไม่เหมือนกันนะครับคือความเก่งของบอสเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะผมเนาะบางตัวก็โกงบางตัวก็เก่งนะครับเนี่ยไม่ใช่ด่านเนี่ยบางทีอาจจะไม่เก่งเลยคือมันเก่งบางตัวเออ แต่บางตัวแบบอ่ะอันนี้ก็คือน่าจะ full ละ หรือว่าถ้า full จริงแบบ full จริงเอาจริงนะก็คือใส่ตัวนี้เข้าไป <laughs> นี่อันนี้เลือด low ก็ damage แรงขึ้นแต่ว่าไม่แนะนำนะเอาใส่ไปครับพี่กันเดี๋ยวลองลองดู อันนี้คือการทดลองให้เพื่อนดูนะว่าเวลาใส่มันมันต่างไหมมันเป็นยังไงเนี่ยผมเนาะอ่า แรงขึ้นอยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงครับ เพราะว่าตอนนี้ดาติจะมีสองร่างนะก็จะมีสองชุดหมายถึงว่าเขาจะเลือดเด้งขึ้นมาลองดูนะผม โอเคมา จะเอาอยู่ไหม เอาอยู่ไหมครับ พยายามเนี่ยโจมตีให้ต่อเนื่องใช่ไหมพยายามท่านี้คือท่านี้มันโกงมากเนี่ยวิ่งวิ่งครับเนี่ยผมใช้ประจำเนี่ย น่าจะไม่คือเกือบจะตายแหละ โอเค ลองดู ก็เกือบจะตายนะครับเดี๋ยวก็จะมีเลือดสองมาปึ๊บ แต่ว่าก็ถึงว่าไม่ถือว่าแรงจนแบบว่าเวอร์เหมือนมุสชิพวกอุ้ยเกือบตายอุ้ยเกือบตายแล้ว เลือดผมหมดพอดี เลือดหมดพอดีนะผมนะอ่ะเดี๋ยวมาลอง คือถ้าเราไปเล่นศึกชิงอะไรเงี้ยยิ่งจะโกงครับคือใส่ได้นะเซตนี้ใส่ได้นะบางคนบอกมันโกงไหมโอ้ยในศึกชิงยิ่งโกงนะครับอ่ะเนี่ย เอาไปเล่นศึกชิงยิ่งโกงนะครับอืม เดี๋ยวลองดูนะครับ เอาไปเล่นศึกชิงนี่ยิ่งโกง นะ <laughs> ครับอ่าเดี๋ยวดู เอ่อถอดไปเลยครับ แนะนำว่าเหมือนเดิมเลยใส่เหมือนเซตเหมือนเดิมเลยนะผมเอาเป็นทำให้ตายแรงขึ้น damage แรง หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็ใส่เป็น อ่าเหล็กกล้าเนาะแล้วก็ไอตัว นี่กระจกนะครับอ่าแล้วก็ใส่เป็นดาบนี้ไม่มีก็ใส่ตัวนี้แทนก็ได้นะผมเนาะแต่ว่า skill ใส่สำหรับศึกชิงคนใส่เนี่ยผมว่าตัวนี้แหละดี ดูศัตรูโดนนี่คือ stun นะครับโดนโดนจุกจุกประมาณจุกประมาณจุกนะผมอ่ามา คือถ้าเล่นศึกชิงเนี่ยมันก็จะโกงขึ้นไปอีกก็คือโจมตีอะไรเงี้ยมันก็จะแบบง่ายขึ้นวิ่งก็เรียกวิ่งทั่ว map อะเอามันพิ้วขึ้น นะผมเนาะอ่าเดี๋ยวมาลองให้ดูครับว่าเล่นศึกชิงก็โกงอ่ะเอาง่าย เออเนี่ยครับ เนี่ยเปิดมาเนี่ยก็คือเปิดมาปุ๊บก็วิ่งไงผมเนี่ยปุ๊บเนี่ย damage นี่โคตรแรงครับคือศึกชิงเนี่ยมันคอมมันไม่ได้มันไม่ได้ยากมากผมก็เป็นคอมคอมง่ายผมว่าจริงไม่ได้คอมยากหรอกนะครับคอมง่ายเพราะมันไม่มีมันไม่มีระดับให้ปรับเนาะนะครับอ่า เนี่ยวิ่งทั่ว map ก็เดียวก็คาได้แล้วเนี่ยแป๊บเดียวก็หมดแล้ว แป๊บเดียวก็ได้หมดแล้วนะผมคือแม่งโกงมากแล้วเวลาเรากด skill วิ่งเนี่ยเราไม่ต้องกดเสียมย้ำๆนะเรากดแช่ก็ได้นะผมเนาะกดแช่ก็ได้นะครับ เนี่ยเจอเงี้ยผมเราวิ่งเนี่ย วิ่งวิ่งผ่าแล้วเนี่ยครับตายครับเนี่ย อ่าวิ่งได้หมดเลยนะครับแต่ว่าเวลาเล่นศึกชิงเนี่ยมันจะมีข้อดีข้อเสียคือบางทีเจอพวกโถมอะไรเงี้ยก็ลำบากหน่อย <laughs> ตอนเล่นอูดีสี่เคนชินนะเออนะครับ นี่แล้วเจอบอสนะเดี๋ยวลองลองเจอบอสดูตอนนี้ไม่เจอบอสนะผมเนาะ แต่เจอบอสจะแบบว่าทดสอบได้ง่ายกว่านี้นะ อันนี้ผมเล่นความเร็วเกมนะครับผมเล่นความเร็วเกมมันก็จะไปเร็วหน่อย แล้วเวลาเจอบอสเนี่ยมันจะเป็นยังไงเรามาดูกันเนาะ นะครับ เจอบอสก็อีกแบบหนึ่งนะ เจอยังบอสเนี่ย เดี๋ยวมาเจอบอสนะผมอ่ะ เราพุ่งมาก่อนเห็นไหมมันเร็วมากนะครับ <laughs> เร็วจัดเลยนะครับ อันนี้ไปเล่นความเร็วเกมไม่เฉยนะ อ่าเดี๋ยวตัวนึงตัวนึงเข้ามาโอเค เวลาเจอบอสนี่คือโอ้สบายครับรับมือสบายมาก อ่าเนี่ยน่าจะเจอบอสละด่านห้าน่าจะเจอบอสแล้วนะผมโอเค นี่ เวลาเจอบอสนี่ผมอ่านี่ผมเนียบเนียบเนียบโอ้รู้รู้ครับผมเนียบอืมเนียบแตกนะครับโอ้โหคือไม่ทำอะไรเลย คือศึกชิงเนี่ยผมบอกไปแล้วว่าคอมมันง่ายนะครับคือแป๊บเดียวก็ร่วงแล้วนะครับถือว่าเป็นอะไรที่ยังโกงมาก โกงจัดเลยนะครับผมอ่า เล่นศึกชิงนี่แบกได้แน่นอนครับ อ่า ลุยครับผมนี่ครับล่วงล่วงล่วงครับผมนี่ครับหายหายหายเออเดี๋ยวนะ เวลาโจมตีก็โกงคือเพื่อนๆจะไม่ต้องใช้ skill ก็โกงแล้วเนี่ยฟันในโมเดลมันก็ติดน้ำแข็งเนาะเนี่ย ผมรู้สึกว่าภาคนี้เนี่ยมันดีกว่าภาคสามนะเอาจริงๆว่าถ้าในภาคสามเนี่ยมันต้องมันเป็นการโอกาสติดนะครับผมมันไม่เหมือนกับภาคสองนะภาคสองนี่ติดตลอดนะผมเนาะอันนี้คือความโกงของภาคสองนะ เอออ่าดูว่าเจอบอสสองตัวอ่ะดูว่าผมเนี่ยเนี่ยเจอบอสสองตัวเอาอยู่นะครับเอาอยู่นะครับเนี่ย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 ล่วงล่วง <laughs> เออนะครับแรงครับคือแรงมาก นะผมเนาะอ่ะก็ เดี๋ยวนะน่าจะประมาณนี้เนาะสำหรับเซต วี สี่ เคนชินที่ผมแนะนำให้เพื่อนใส่นะครับที่จริงมันก็ ใครจะใส่ยังไงก็ได้เนาะคือแล้วแต่คนเพื่อนๆจะชอบแหละอ่าแล้วเพื่อนๆจะชอบเนาะว่าเพื่อนชอบเซตไหนนะครับก็เซตมันมีหลายรูปแบบนะอันนี้ก็คือผมเหมาะแค่วางว่าเหมาะสมแค่นั้นเองนะผมหรือว่าเพื่อนอาจจะแบบพลิกแพลงอะไรแล้วแต่เพื่อนๆเลยครับคือสามารถพลิกแพลงได้หมดเลยนะครับผมเนาะใส่ตัวนั้นตัวนี้ก็ได้นะครับเนาะอ่าก็ประมาณนี้วันนี้ก็คือใส่ทดลองให้ดูเฉยๆนะครับว่าเวลาใส่เป็นยังไงบ้างอ่า damage แรงไหมแบกศึกชิงได้หรือเปล่านะครับเล่นธรรมดาเจอบอสชุดเดียวหายไหมนะครับก็ถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่โกงมากนะครับคือจริงตัวนี้เนี่ยคือถ้าเป็นภาคสี่เนี่ยโอ้โกงก็มีอีกเอาง่ายครับ skill ใช้ damage เก้าเท่าอ่ะง่ายๆเออคือโกงกว่านี้อีกนะครับอ่าก็ ก็ถือว่าเป็นตัวละครหนึ่งที่คนเนี่ยเล่นกันค่อนข้างเยอะด้วยนะครับถ้าตัวนี้เนี่ยแต่ว่าอีกอย่างหนึ่งที่ผมสงสัยคือมันเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายวะ แต่เขาบอกว่าเป็นผู้ผู้ชายนะอ่าเพราะว่าตัวในภาคสี่เนี่ยคาสึกะก็ตามจีบอยู่ใช่ไหม เออนะครับอ่าก็จะประมาณนี้แล้วกันนะผมก็เกิดว่ามีข้อผิดพลาดตรงไหนต้องขอกราบขออภัยด้วยเนี่ยวันนี้ผมก็มาให้เกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะที่ผมรู้มานะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ